ชัดดังๆชัดฟังผมรู้เรื่อง
น้ำไปเปิดอย่างน่ะ
ออกไว้ยัง
มันบ่เข้าครับ
ทดลองกัน
ได้อย่างน่ะ
มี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 ของพี่
มามา โอ้ยอย่างแฟนข่าว
ดังเตี้ยมันยิงลูกมันอยู่ ที่เป้าอย่างออกเลย
มันแบบโคตรเซฟก่อนมันยิงไปออก
พี่ป้องจะเป็นควันนะ
มันพอคนที่หันอยู่ในกล้องมันก็จะหัน เอาละ เอาละ
เต็มดีนนี่กูว่านี่
หล่น
ไล่เล็งชี้เป้าหันก่อน หันชี้เป้าอะไรกัน หันชี้เป้าแล้วมันยิงที่สีส้มๆมัน
เด้งออกครับ
ฮะ
เด้งครับ
เด้งครับมันโดนแล้วนะแล้วมันเด้ง
ครับ
อ๋อ
เป็นยังไงครับ
มันตะกี้เล็งมันโดนสีส้มๆแล้วมันเด้งปิ๊กอีก
ยังไงวะมิว
เล่นไม่ว่าเขากล้อง ตับเลย มันเด้งครับ
ติ๊กน้ำเดี๋ยว
ยิงตัวสองนี่ครับ
ยิงปลสองแล้วมันเด้ง คือจังหวะที่มันลั่นไกลเนี่ยปั้งเนี่ยมันมาแน่น มันใจอ่ะ
อ๋อ ปั๊บเพื่อเดี๋ยวปั๊บเพื่อ เอา
มันมัน
ลูกที่เป้าเข้าใส่
ของไอ้มิวมันหมายความว่ามันมันมาแน่น เพื่อกันยิงมาจัดนักเลยวะ
ชี้เป้าเข้าใจ เดี๋ยวเขาเล็งหน้าผานี่ก่อนเพื่อหันในกล้องเล็งเดี๋ยวใครยิงคนที่สองนี่ เล็งชี้เป้านี่ก่อนใช่หรอเล็งชี้เป้าที่หน้าผาใกล้ๆนี่ก่อน นะแล้วจำจุดในกล้องเล็งว่ามันตกที่ไหนฮะแล้วคือปั๊บชี้เป้าที่มันจุดที่จำนะเอาไปตกใส่ที่สีส้มๆมันเข้าใจหรอ อ่าเผื่อหน่อยเข้าใจเผื่อขึ้นบนหน่อย เผื่อหัวตัวเป้านี้หัวบนนี่เพื่อเล็งนี่ก่อนที่หน้าผาที่เป่งๆนี่เข้าใจหรอ ลำกล้องมันจะสื่อ สื่อ
มีอย่างนั้นจะมีฮะ มันยิงอย่างเด้งอย่างบอกงูมัน
เด้งนะครับนี่
นี่
ลำกล้อง